ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าสามีหายไปต่างประเทศพร้อมผู้หญิงอีกคน เพื่อไปคลอดลูกของพวกเขา และญาติทั้งหกของเขาก็ร่วมมือทั้งหมด แต่เขาไม่รู้เลยว่าคนที่เงียบที่สุดอย่างคุณกำลังเตรียมบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ นี่คือเรื่องจริงของภรรยาคนหนึ่ง ที่เลือกความเงียบเป็นอาวุธ และผลลัพธ์ทำให้ทุกคนต้องช็อก เรื่องสามีพากิ๊กไปคลอดลูกต่างประเทศญาติ6คนตามไปหมดฉันเงียบเงียบปิดบัญชีทั้งหมดค่ำวันนั้น ลมหนาวจากเครื่องปรับอากาศพัดตรงมาที่แก้มฉัน เย็นจนรู้สึกเหมือนผิวจะชา โทรศัพท์สั่น หน้าจอสว่าง ภาพถ่ายจากต่างประเทศเด้งขึ้นมา ทุกคนยิ้มกว้าง แม้กระทั่งเขา และผู้หญิงที่ฉันไม่เคยเห็นใกล้ชิดแบบนี้มาก่อน เบื้องหลังเป็นห้องคลอดสีขาวสะอาด แสงไฟส่องสว่างจนแสบตา เด็กทารกถูกอุ้มขึ้นมา ท่ามกลางเสียงญาติของเขาที่ไปกันครบ6คน หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนมีเสียงดังสะท้อนในอก อุ่นร้อนแล่นขึ้นมาถึงใบหน้า มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย ปลายนิ้วเย็นลงอย่างรวดเร็ว สายตาพร่ามัว แต่ฉันยังมองเห็นชัดว่าเขายืนอยู่ข้างเธอ ไม่ใช่ข้างฉัน กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆในห้อง ที่เคยทำให้รู้สึกสงบ กลับหนักแน่นจนเหมือนอึดอัด ฉันนั่งนิ่ง เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก เหมือนตอกย้ำความจริงทุกวินาที เวลาก็ยังเดินต่อไป แต่ความรู้สึกของฉันเหมือนถูกตรึงไว้ตรงนั้น ฉันมองบัญชีทั้งหมดที่ฉันดูแลมาตลอด ตัวเลขเรียงยาว เหมือนกำลังถามกลับว่า ยังต้องทนอีกหรือไม่ ฉันสูดลมหายใจ ลึก ช้า นิ่ง กลิ่นกระดาษและหมึกจากสมุดบัญชีลอยขึ้นมา คล้ายกลิ่นของจุดจบบางอย่าง และจุดเริ่มต้นของความเงียบในใจฉัน ฉันกดปิดบัญชีแรก เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น แต่ในหูฉันกลับดังก้องเหมือนแรงระเบิดเล็กๆ บัญชีที่2ที่3ผ่านปลายนิ้วฉันไปทีละรายการ แต่ละการกดทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนเงียบลงเรื่อยๆ ลมหายใจของฉันอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่ภายในอกกลับว่างเปล่ากว่าที่เคย ฉันไม่พูดอะไร ไม่ส่งข้อความ ไม่โทรหาใคร ในความเงียบ ฉันเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างจากลึกที่สุดในตัวเอง เสียงที่ฉันไม่เคยฟังอย่างจริงจังมาก่อน และเมื่อบัญชีสุดท้ายปิดลง แสงจากหน้าจอสว่างวาบ สะท้อนในดวงตาฉัน เหมือนประกายที่พาไปสู่บางสิ่งที่ยังรออยู่ข้างหน้า แสงบนหน้าจอค่อยๆลดลง เหลือเพียงเงาสะท้อนใบหน้าฉันที่นั่งนิ่งอยู่กลางห้อง เงานั้นดูแปลก เหมือนไม่ใช่ฉันคนเดิม อากาศในห้องเงียบกว่าที่เคย เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัด หัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ความรู้สึกกลับไม่เหมือนทุกครั้งที่เคยเจ็บ ฉันลุกขึ้นช้าๆ พื้นไม้เย็นแตะฝ่าเท้า ความเย็นนั้นไหลขึ้นมาถึงข้อเท้า แล้วเคลื่อนสูงขึ้นราวกับกำลังเตือนว่า ทุกก้าวต่อจากนี้จะไม่เหมือนเดิม ริมหน้าต่าง ผ้าม่านบางพริ้วเบาๆ แสงจากไฟถนนลอดเข้ามา ทิ้งเงายาวบนพื้น เหมือนรอยทางที่ฉันกำลังเดินออกไป ฉันเปิดลิ้นชัก สมุดบันทึกเล่มหนึ่งวางอยู่ ปกสีเข้มมีรอยขีดข่วนเล็กน้อย ฉันลูบเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ใจรู้สึกมั่นคงขึ้น ฉันเขียนบรรทัดแรก ตัวหนังสือสั่นเพียงเล็กน้อย แต่ชัดเจน วันนี้ฉันเห็นความจริงจากภาพถ่ายหนึ่งภาพ ฉันหยุด ฟังเสียงภายในตัวเองอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ดัง แต่แน่นชัด เหมือนกระซิบอยู่ใกล้หูว่า เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงที่ไม่มีใครมองเห็นค่า ฉันวางปากกา สายตามองไปรอบห้อง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลยสักส่วน โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความแจ้งเตือนจากกลุ่มครอบครัวของเขา เสียงหัวเราะ ภาพยิ้ม ปลิวขึ้นบนหน้าจออย่างต่อเนื่อง เหมือนไม่มีใครรู้ว่าฉันไม่อยู่ในภาพนั้นอีกต่อไป ฉันมองภาพเหล่านั้นเฉยๆ ไม่รู้สึกร้อน ไม่รู้สึกหนาว มีเพียงความว่างที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความชัดเจน ฉันค่อยๆวางโทรศัพท์ลง เสียงวางกระทบโต๊ะเบาเกินกว่าจะเรียกว่าโกรธ มันเป็นเสียงของการปล่อยมือมากกว่า ฉันเดินไปหยุดหน้ากระจก แสงสะท้อนทำให้ฉันเห็นสีตาตัวเองชัดขึ้น มันไม่เศร้า มันไม่สั่น มันเหมือนตาของคนที่กำลังตื่นจากฝันยาว ฉันยืนอยู่อย่างนั้นสักพัก ฟังเสียงในบ้านที่ว่างเปล่า ทุกอย่างเงียบจนฉันได้ยินหัวใจของตัวเองเต้น จังหวะที่ค่อยๆสงบ ค่อยๆหนักแน่นขึ้น แล้วทันใดนั้น เสียงกุญแจตกในถาดที่โต๊ะใกล้ประตู ดังขึ้นในความเงียบ เสียงนั้นก้องทั่วห้อง เหมือนเป็นสัญญาณเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ฉันหันไปมอง ชา นิ่ง ลมหายใจอุ่น แต่สายตาเย็นลง เงาของใครบางคนทอดยาวบนพื้นหน้าประตู รอยเท้านั้นค่อยๆขยับเข้ามา ใกล้ เรื่อยๆ หัวใจฉันยังเต้นอย่างสม่ำเสมอ แต่ความรู้สึกภายในกลับขยับขึ้นเป็นระลอก เหมือนสายน้ำก่อนเจอคลื่นใหญ่ที่กำลังคืบเข้าฝั่ง ฉันยืนตรงนั้น รอให้ประตูเปิด พร้อมกับความจริงชุดใหม่ที่จะเดินเข้ามา ประตูค่อยๆขยับ เสียงกลไกภายในดังแผ่ว เหมือนเสียงเหล็กเสียดกันท่ามกลางความเงียบที่หนักจนแทบกดทับไหล่ฉัน มือของเขาปรากฏขึ้นก่อน ปลายนิ้วแดงจากอากาศเย็นด้านนอก เขาผลักประตูเปิด ชา ระมัดระวัง ราวกับรู้ว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิมในบ้านหลังนี้ แสงจากโถงทางเดินส่องเข้ามา กระทบพื้นไม้เป็นแนวสว่าง และเงาร่างสูงของเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไหวเอน ไม่รีบร้อน แต่แฝงความไม่แน่ใจอยู่ในท่าทางทุกส่วน เขามองเข้ามา สายตาไล่สำรวจ เหมือนพยายามอ่านบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เขาสังเกตเห็นสมุดบันทึกบนโต๊ะ เห็นโทรศัพท์ที่ฉันวางไว้ และคงสังเกตเห็นว่าใบหน้าฉันนิ่งกว่าที่เขาเคยรู้จัก กลิ่นอากาศเย็นจากภายนอกค่อยๆไหลเข้ามาในห้อง ผสมกับกลิ่นกระดาษและหมึก กลิ่นที่ฉันเพิ่งรู้ว่ามันคือกลิ่นของการตัดสินใจ เขาขยับเข้ามาหนึ่งก้าว พื้นไม้ออกเสียงเบา แต่คมชัดในหูฉันราวกับไฟฟ้าสถิต ฉันยืนนิ่ง ลมหายใจเป็นระเบียบ เหมือนทุกอย่างในตัวเตรียมพร้อมมานานกว่าที่คิด เขาเอ่ยขึ้นก่อน เสียงแผ่ว ชา แฝงความลังเล เธอเห็นภาพใช่หรือไม่ ฉันไม่ตอบ เพียงมองเขาตรงๆ สายตาของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่หน้าภูเขาที่กำลังจะถล่ม เขาขยับอีกก้าว เสียงพื้นไม้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม เหมือนเตือนทั้งเขาและฉันว่า ทุกก้าวกำลังนำไปสู่สิ่งที่กลับไม่ได้ มันไม่ใช่อย่างที่คิด เขาพูดเบา คำอธิบายที่เตรียมมาเหมือนติดอยู่ในลำคอ ไม่กล้าเดินหน้า ไม่กล้าถอยหลัง ฉันสูดลมหายใจ อากาศอุ่นไหลเข้าสู่ปอด ทำให้เสียงหัวใจในอกฟังชัดขึ้น ฉันพูดเพียงประโยคสั้นๆ เสียงเรียบ นิ่ง แต่มีบางอย่างหนักแน่นจนเขาชะงัก ฉันรู้มากกว่าที่เธอคิด เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเขาหนักกว่าปกติ เขาหันมองรอบห้องอีกครั้ง เหมือนค่อยๆรับรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เหมือนกำแพงและเพดานกำลังเปลี่ยนสี เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนความหมาย เขาเหลือบเห็นเอกสารบนโต๊ะ ปกสีขาวสะอาด ตัวหนังสือเล็กๆตรงมุม ชื่อของเขาปรากฏอยู่ชัด เขาขยับเข้าใกล้โต๊ะ มือจะเอื้อมไปหยิบ แต่ฉันขยับมือขึ้นเล็กน้อย เพียงเล็กน้อย แต่พอให้เขาหยุดในทันที เขามองฉัน สายตาเริ่มไม่มั่นคง เหมือนพื้นใต้เท้าเริ่มหายไป ลมหายใจของเขาสั้นลง ขณะมองกระดาษตรงหน้า ใบหน้าสะท้อนความสับสนปนตกใจ ราวกับเริ่มเดาได้ว่าฉันได้ทำอะไรไปแล้ว ฉันก้าวช้าๆไปใกล้โต๊ะ นิ้วแตะขอบเอกสารเบาๆ เนื้อกระดาษแข็งและเย็น บอกทุกอย่างแทนคำพูด เขาถามเสียงเบา เหมือนเสียงของคนที่กลัวคำตอบตัวเอง เธอทำอะไรไป ฉันค่อยๆเงยหน้า มองตรงเข้าไปในดวงตาเขาที่สั่นไม่หยุด ในอกฉันไม่ไหว ไม่สั่น มีเพียงความนิ่งที่แข็งแรงจนฉันแปลกใจตัวเอง และฉันพูด ชัด ทุกคำ โดยไม่ยกเสียงแม้แต่นิดเดียว ทั้งหมดที่เธอใช้เพื่อสร้างโลกอีกใบ ฉันปิดทุกอย่างแล้ว เงียบ เหมือนโลกหยุดหมุนในวินาทีนั้น ดวงตาเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ราวกับสมองยังไม่ทันประมวลสิ่งที่ได้ยิน พื้นไม้ใต้เท้าเขาดูเหมือนแคบลง ห้องทั้งห้องเหมือนบีบเข้าหากัน และเงาของเขาที่ทอดยาวบนพื้น เริ่มสั่นเหมือนคนที่กำลังล้ม เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เหมือนโลกทั้งใบถอยหนีจากเขามากกว่า ดวงตาไหลไปตามขอบห้อง เหมือนกำลังหาที่ยึด แต่ไม่มีสิ่งใดตอบรับเขา อากาศรอบตัวเริ่มอึดแน่น ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะความจริงที่ก่อตัวขึ้นช้าๆ หนัก ชัด และหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาหันกลับมามองฉัน ลมหายใจสั่น เหมือนกำลังพยายามรวบรวมคำอธิบายที่ไม่เคยเตรียมไว้ มุมปากขยับ แต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันยืนอยู่นิ่งๆ มือแตะขอบโต๊ะ สัมผัสเรียบเย็นนั้นช่วยพยุงความสงบภายใน ไม่ให้ไหลออกมาปะทะเขาแรงเกินไป เธอปิดทำไม เขาพูดออกมาในที่สุด เสียงต่ำ ฝืด เหมือนคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่ยังหวังว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้น ฉันมองเขา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสงบที่ทำให้เขายิ่งหวาดกลัว เพราะฉันเห็นทุกอย่างชัดแล้ว ฉันตอบ เสียงของฉันไม่ดัง แต่หนักแน่นพอให้เขาหยุดหายใจไปชั่ววินาที เขาเดินมาอีกก้าว แต่ก้าวนั้นเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ใช่ความมั่นใจอย่างที่เคย แสงไฟบนเพดานสะท้อนใบหน้าของเขา สว่างพอให้เห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆบนขมับ ทั้งที่อากาศในห้องเย็นกว่าข้างนอกมาก เขากลืนลมหายใจ เสียงแผ่ว เหมือนคนกำลังอ่านผลลัพธ์ที่รู้ว่าจะไม่สวยงาม แล้วต่อจากนี้ล่ะ คำถามนั้นสั่น เหมือนเขาไม่แน่ใจว่าต้องการคำตอบจริงหรือไม่ ฉันก้าวเข้าไปใกล้เขา ไม่มาก แต่พอให้เขารับรู้ว่าฉันไม่ถอย หัวใจฉันเต้นอีกครั้ง ชัด มั่นคง คล้ายเสียงประกาศบางอย่างที่เขาไม่ได้เตรียมรับฟัง ต่อจากนี้ ฉันพูดช้า ให้ทุกคำกลายเป็นเข็มที่ปักลงบนความจริง เธอก็จะได้เห็นว่าโลกที่เธอพยายามสร้างไว้ข้างหลังฉันนั้น ไม่มีเสาไหนยืนต่อได้ เขากระพริบตา เร็ว เหมือนพยายามล้างภาพอะไรบางอย่างออกไปจากสายตา แต่ภาพนั้นยังอยู่ ชัดเจน คือภาพของฉัน คนที่เขาคิดว่าจะนิ่งเฉยไปเรื่อยๆ เขามองโต๊ะ มองเอกสาร มองสมุดบัญชี มองโทรศัพท์ของฉัน เหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังเปลี่ยนเป็นหลักฐาน หลักฐานที่เขาไม่มีทางปฏิเสธได้อีก ประตูด้านหลังเขายังคงเปิดอ้า อากาศเย็นพัดเข้ามาเป็นระยะ ทำให้ผ้าม่านไหวเบาๆ คล้ายสัญญาณเตือนว่าอะไรบางอย่างกำลังจะหลุดออกจากที่เดิม เขาเอื้อมมือมาที่แขนของฉัน ชา ไม่ใช่เพื่อจับ แต่เหมือนเพื่อขอให้ฉันหยุด ปลายนิ้วเขาแตะถูกผิวฉัน อุ่น สั่น และเบาเกินกว่าจะทำให้ฉันรู้สึกอะไร ฉันเลื่อนแขนออกเล็กน้อย เพียงพอให้เขารู้ว่า ระยะเดิมที่เคยมีระหว่างเราไม่เหลืออีกแล้ว ดวงตาเขาไหว ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เพราะเริ่มตระหนักว่าคนที่เขาคิดว่ารู้จัก ไม่ใช่คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ เธอจะไปหรือไม่ เขาถาม คำถามที่หลุดออกมาเหมือนการดิ้นครั้งสุดท้ายของคนที่จมน้ำ ฉันถอนหายใจ เบา ยาว เหมือนปล่อยลมที่อัดแน่นในอกมาตลอดหลายปี ฉันไม่ได้เป็นคนที่จะจากไป ฉันตอบ เสียงเรียบ มั่นคง แต่เธอต่างหากที่กำลังถูกทิ้งไว้กับความจริงของตัวเอง เงียบ จนได้ยินเสียงลมหายใจของเขาหนักเกินปกติ เงียบจนรู้สึกเหมือนพื้นไม้กำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของเขา และในความเงียบนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงที่เบามาก แต่คมพอจะเจาะทะลุความสงบของห้อง เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของเขาเอง เสียงที่เขาหน้าซีดทันทีที่ได้ยิน เสียงที่ฉันรู้ว่ามาจากอีกคน คนที่อยู่ต่างประเทศ คนที่มีญาติ6คนรายล้อมอยู่ในภาพถ่ายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาชะงัก เหมือนโดนตรึงไว้กับที่ มือขยับช้า ไปหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า หน้าจอสว่างขึ้น แสงนั้นสะท้อนบนใบหน้าเขา ทำให้เห็นสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที จากกังวล เป็นตกใจ จากตกใจ เป็นไร้ทางออก เขามองข้อความ แล้วเงยหน้าขึ้น ชา หนัก ราวกับรู้ว่าความจริงอีกชุดหนึ่งกำลังถาโถมเข้ามา และคราวนี้ เขาไม่มีอะไรหลงเหลือให้เกาะอีกต่อไป เขายืนค้างอยู่ตรงนั้น เหมือนร่างทั้งร่างหนักจนยกไม่ขึ้น เหมือนขาไม่ใช่ของตัวเอง ใบหน้าซีดเหมือนเลือดหายไปในเสี้ยววินาที โทรศัพท์ในมือเขายังสว่าง สว่างจนแสงสะท้อนบนพื้นไม้เป็นรอยสั่น เหมือนทุกอย่างในห้องกำลังเต้นตามความตื่นตระหนกที่เขาไม่อาจซ่อน ฉันยืนมอง นิ่ง เหมือนเวลาของฉันกับเขาเคลื่อนต่างจังหวะกัน ฉันสงบขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาค่อยๆแตกออกต่อหน้าฉันทีละนิด เขาไม่อ่านข้อความในทันที เพียงมองมัน เหมือนมองเปลวไฟที่กำลังลามเข้ามาใกล้ตัว แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันกำลังจะถึงจุดที่เผาได้ ในที่สุด เขาแตะหน้าจอ เสียงแจ้งเตือนเดิมดังขึ้นอีกครั้ง สั้น คม เหมือนเข็มที่ทิ่มลงกลางความเงียบ ข้อความปรากฏขึ้นชัดเจนบนจอ แม้ฉันจะไม่เห็น แต่สีหน้าของเขาเปิดเผยทุกอย่างแทนแล้ว หัวเข่าเขาดูเหมือนจะอ่อน เขาขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังเกือบชนประตูที่เขาเพิ่งเปิดเข้ามาเมื่อครู่ ลมหายใจหนักขึ้น สั้นขึ้น เหมือนคนที่กำลังวิ่งหนีทั้งที่ไม่ได้ขยับไปไหน ฉันพูดเพียงเบาๆ ไม่เร่งเรา ไม่ผลักดัน เพียงส่งเสียงที่ทำให้เขาต้องเงยหน้าขึ้นมามอง เธอควรอ่านมันให้จบ เขากลืนน้ำลายลงคอ เสียงนั้นดังจนได้ยินชัดในห้องที่เงียบจนเหมือนสูญญากาศ นิ้วเขาเลื่อนช้าๆ กดเปิดข้อความยาวขึ้น แสงบนหน้าจอทาบใบหน้าเขาเป็นสีขาวซีด ดวงตาเขากวาดอ่านข้อความ ช้า แต่ทุกบรรทัดเหมือนแทงลึกลงไปในอกของเขาเอง เขาหลับตาแน่นทันทีที่อ่านมาถึงตอนหนึ่ง มือบีบโทรศัพท์จนเส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น ดูเหมือนคนที่เพิ่งตระหนักว่าความลับที่ซ่อนไว้อย่างดี ไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไป วินาทีนั้น เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดง ไม่ใช่เพราะร้องไห้ แต่เพราะแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก เข้า เสียงเขาแทบหลุดออกมาไม่เป็นคำ ส่งข้อความมาว่าเด็กป่วย ฉันนิ่ง ฟัง แต่ไม่รู้สึกอะไรตามที่เขาคิดว่าฉันจะรู้สึก เขาเดินไปอีกสองก้าว เหมือนหวังว่าการขยับเข้าใกล้ฉันจะช่วยทำให้สถานการณ์เบาลง แต่ยิ่งเขาเข้าใกล้ ความจริงยิ่งหนักขึ้น เขาบอกว่าโรงพยาบาลจะตรวจซ้ำ เขาเอ่ยต่อ เสียงแผ่วจนแทบเป็นกระซิบ เขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากกว่าที่คิด ฉันยังคงนิ่ง เพราะรู้แล้วว่าเขากำลังจะพูดอะไรต่อ เขายกสายตามองฉัน สายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอับจน ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะความกลัวว่าโลกที่เขาสร้างขึ้นอย่างลับๆกำลังพังลงเร็วเกินกว่าที่เขาจะควบคุม เขาถามว่าทำไมการโอนครั้งนี้ ไม่ผ่าน ประโยคนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนขยายออก แต่ตัวเขาเองกลับหดเล็กลง เหมือนเป็นเพียงเงาบางๆ ที่กำลังจะเลือนหาย เขาก้มศีรษะ ไม่ใช่เพื่อขอโทษ แต่เพราะไม่รู้จะเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างไร ฉันจะอธิบายอย่างไร เขาพูดเบา เหมือนถามคนที่ไม่อยู่ในห้องนี้ เหมือนถามอากาศ ไม่ใช่ฉัน ฉันมองเขา ชัด ทุกเส้นบนใบหน้า ทุกสั่นไหว ทุกลมหายใจสั้นๆที่สะท้อนความสิ้นหวังที่เขาสร้างเองกับมือ แล้วฉันพูด ด้วยความสงบที่ทำให้เขาชะงักราวโดนคมมีดเฉือน เธอไม่ต้องอธิบายอะไรกับฉันเลย เขาเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเหมือนมีประกายหวัง หวังว่าฉันจะช่วย ว่าฉันจะยื่นมือกลับไปในโลกของเขาอีกครั้ง แต่ฉันยังพูดต่อ ชา ชัด เหมือนกำลังตอกเสาเข็มสุดท้ายลงในพื้น เพราะต่อจากนี้ เรื่องที่เธอต้องรับมือ ไม่ใช่ฉัน เงียบ ยาว เหมือนเวลาหยุดนิ่งอีกครั้ง เขาขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีคำไหนออกมา เพราะเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า โลกที่เขาเลือกให้คนอื่นอยู่กำลังปิดประตูใส่เขา ทีละบาน ทีละแผ่น และเขากำลังยืนอยู่ตรงกลาง โดยไม่มีที่ไป เขายืนนิ่ง นิ่งจนน่ากลัว เหมือนร่างของเขาถูกดูดออกจากห้อง เหลือเพียงเปลือกบางๆที่ยังพอหายใจ ดวงตาเขาไหว ลมหายใจหนัก เหมือนคนที่เพิ่งถูกลากขึ้นมาจากน้ำลึก แต่ยังไม่แน่ใจว่ารอดหรือไม่ ฉันไม่ก้าวเข้าใกล้ ไม่ถอย เพียงยืนมอง ให้เขาได้เห็นตัวเองชัดที่สุด ชัดกว่าที่เคยเห็นในกระจกใดในชีวิตเขา เขาขยับปากจะพูด แต่เสียงไม่ออก เหมือนลำคอแห้งจนไม่มีแรงจะผลักคำออกมา ในที่สุดเขาก็พูดได้หนึ่งประโยค เสียงเบา แห้ง แหลมเล็กน้อยเพราะความตึงเครียด เธอจะปล่อยให้ฉันรับเรื่องนี้คนเดียวหรือไม่ ฉันไม่รีบตอบ ปล่อยให้ความเงียบค่อยๆไหลเข้ามา ปิดล้อมเขาราวกับผนังที่เคลื่อนเข้าหากันทีละน้อย ลมหายใจฉันสม่ำเสมอ แต่ลมหายใจของเขาไม่ใช่ สั้น หนัก เหมือนต้องพยายามดึงอากาศเข้าปอดทุกครั้ง ฉันพูดในที่สุด เสียงเรียบ แต่ไม่อ่อนโยนเหมือนเคย เป็นเสียงที่ฉันเพิ่งค้นพบในตัวเองไม่นานนี้ เธอสร้างเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเอง เธอก็ต้องรับมันด้วยตัวเอง เขาส่ายหน้า เบา เหมือนสายลมที่พัดบนผิวน้ำ แต่ไม่พอจะทำให้ผิวน้ำแตกเป็นระลอก แต่เด็ก เขาพูดไม่จบ เหมือนคำต่อจากนั้นหนักเกินจะพูดออกมา ฉันยืนเฉย ไม่แสดงอารมณ์ ไม่ให้เขาเห็นความสั่นไหว เพราะมันไม่มีเหลือให้เห็นอีกแล้ว เขายกมือขึ้น เหมือนอยากจับโต๊ะไว้พยุงตัว แต่ไม่กล้าแตะ เหมือนรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่บนโต๊ะนั้นเป็นขอบเว ไม่ใช่ที่พึ่ง โทรศัพท์ในมือเขาสั่นอีกครั้ง แรงกว่าครั้งแรก เหมือนอีกฝ่ายรู้ว่าเขากำลังลังเล กำลังหาทางดิ้น และกำลังกระตุกเขากลับไปสู่ความจริงที่เขาหนีไม่ได้ เขามองหน้าจอ ดวงตาเบิกขึ้นเล็กน้อย เหมือนข้อความใหม่ หนักกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม คมกว่าเดิม และตรงกว่าเดิม เขากดเปิด มือสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุด แสงจากหน้าจอสะท้อนบนใบหน้าเขาชัดเจน และในวินาทีนั้น ฉันเห็นขากรรไกรเขาเกร็ง ดวงตาเขาเบิกขึ้น ริมฝีปากอ้าเล็กน้อย เหมือนอ่านเจออะไรสักอย่าง ที่หนักกว่าที่เขาคิดไว้มาก เขามองฉัน แต่สายตานั้นไม่มั่นคงอีกต่อไป มันไหว กระตุก เหมือนจะพูด แต่พูดไม่ได้ ฉันเอ่ยเสียงเบา แต่ชัดเจน เขาว่าอะไร เขาสูดหายใจแรง เหมือนกลืนคำที่ไม่อยากพูดลงคอ ก่อนค่อยๆเงยหน้าขึ้น ชา เหมือนกลัวว่าโลกจะพังลงอีกครั้งถ้าเขาขยับเร็วเกินไป เขาบอกว่าผลตรวจรอบแรกออกแล้ว เสียงเขาสั่นในระดับที่แม้เขาเองยังควบคุมไม่ได้ ฉันยังคงนิ่ง รอ ไม่ถามซ้ำ ไม่เร่ง เขาหลับตาแน่น เหมือนต้องดึงความกล้าออกจากส่วนลึกที่สุดของตัวเอง ก่อนค่อยๆพูดต่อ เสียงหายไปครึ่งหนึ่งในลำคอ เขาบอกว่าเด็กอาจไม่ใช่ของฉัน เงียบ เงียบจนเหมือนได้ยินเสียงไฟในหลอดสั่นเบาๆ ความเงียบยาวนาน ยาวพอให้ความจริงที่หล่นลงกลางห้อง แต่กระจายเป็นเศษแหลมคม ทำให้เขาเหมือนจะล้มทั้งยืน มือที่ถือโทรศัพท์ของเขาสั่นหนักขึ้น จนปลายนิ้วเริ่มเกร็ง ข้อเขาแข็ง ไหล่ตก เสียงหายใจติดขัด เขามองฉัน เหมือนต้องการเห็นบางอย่าง ความสงสาร ความห่วง ความโกรธ หรืออย่างน้อย ความเป็นมนุษย์ที่ยื่นมือให้เขาสักครั้ง แต่ฉันไม่ขยับ ไม่พูด ไม่ยื่นมือ เพราะสิ่งที่เขาเพิ่งเปิดเผย คือความจริงที่ทำให้โลกที่เขาเลือกสร้าง พังยับกว่าเดิม เขาพูดอีกครั้ง เสียงแผ่วจนแทบไม่เป็นคำ เขาบอกว่าอยากตรวจอีกครั้ง แต่เขาคิดว่า เขากลืนน้ำลายลงคอ เด็กอาจเป็นของคนอื่น ลมหายใจในห้องหยุดไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่เพราะฉัน แต่เพราะเขา คนที่ยืนนิ่งราวกับโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า และรู้ว่าไม่มีอะไรให้คว้าไว้ได้อีกแล้ว ตอนนั้นเอง ฉันรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องกลับมามีอากาศอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะสถานการณ์เบาลง แต่เพราะฉันรับรู้ชัดเจนว่าเรื่องนี้ถึงปลายทางของมันแล้ว เขายืนนิ่ง ราวกับถูกตัดขาดจากสิ่งที่เคยยึดถือ โทรศัพท์ในมือเริ่มสั่นอีกครั้ง แต่เขาไม่มองมัน ไม่แม้แต่ขยับ ฉันก้าวไปหยุดตรงกลางห้อง หายใจเข้า ลึก ช้า แล้วมองเขาตรงๆ เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นว่าในดวงตาของเขา ไม่มีความมั่นใจเหลืออยู่เลย เธอไม่ต้องบอกอะไรฉันอีกแล้ว ฉันพูดเบา แต่ชัดเจนพอให้ทุกอย่างหยุดลง เขามองฉัน เหมือนอยากพูด แต่ไม่มีคำไหนเพียงพอ จะซ่อมสิ่งที่เขาเป็นคนทำลาย ฉันเดินไปหยิบสมุดบันทึกบนโต๊ะ ลูบปกเบาๆ ความรู้สึกอบอุ่นแทรกเข้ามาในอก เป็นความอบอุ่นที่ไม่เกี่ยวกับเขา แต่เป็นความอบอุ่นของการกลับมาหาตัวเอง เราต่างต้องรับสิ่งที่เราเลือก ฉันเอ่ย เธอเลือกเส้นทางของเธอไปแล้ว และตอนนี้เธอกำลังเห็นปลายทางของมัน เขาหลุบตา ไหล่ตก เหมือนคนที่ไม่มีแรงจะพยุงความจริงอีกต่อไป ฉันเดินผ่านเขา กลิ่นอากาศเย็นจากประตูที่ยังเปิดอยู่พัดเข้ามา แตะผิวฉันเบาๆ เหมือนลมแรกหลังพายุใหญ่ ก่อนออกจากห้อง ฉันพูดทิ้งท้าย ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความชัดเจนที่ฉันเพิ่งหาเจอ ชีวิตฉันจะไม่จบที่เรื่องของเธอ และไม่เริ่มต้นด้วยเธออีกต่อไป ฉันก้าวออกไป เสียงประตูกลับเข้าที่ดังเบาๆ เป็นเสียงปิดฉากที่สงบ ไม่ใช่เสียงของความพังทลาย ด้านหลังฉัน ห้องที่เราเคยใช้ร่วมกันกลับเงียบ แต่เป็นความเงียบที่ปล่อยให้เรื่องนี้จบอย่างที่ควรจบ และเมื่อฉันเดินไปตามโถงทางเดิน ทุกก้าวเบาขึ้น ทุกลมหายใจลึกขึ้น โลกดูไม่มืดเท่าที่เคยคิด เพราะในที่สุด ฉันได้คืนชีวิตของตัวเอง กลับมาอยู่ในมือฉันอีกครั้ง พร้อมที่จะสร้างเรื่องราวใหม่ โดยไม่มีเงาของเขาตามมาหลอกหลอนอีกต่อไป